ขายเนี่ยชุดตรวจไง
ไม่ก็นอน
นอน ออกเกมเลยพี่ถ้างั้น
นอน
นอนนอนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวกี้พวกนี้ต้องไปส่งอาหารกี้ ไม่รู้กินอะไรด้วย ข้าวผัดโอเลี้ยงแล้วกันนะง่าย
สองสามอัน
ๆมีหาว ประวิตรตรวจโควิดไม่พบเชื้อโล่งอก
แล้วก็
หลังรัฐมนตรีชัยวุฒิ ติดเชื้อนอนโรงพยาบาล ในทั้งสองประชุมพรรค เพื่อไล่ธรรมนัสและพวกที่ ในวันที่สิบเก้า ไม่ติดปีใจตายไปวะ
เสียดายนะไม่ติด
อืม ติดทั้งคณะนะโอ้โห ดีใจเลย ไม่อยากแช่งหรอก
อยากให้ติด
เอาไปทั้งหมดเลยพวกตำรวจของมึงด้วย เขามาเล่นงานตำรวจเพราะอะไร ทหาร หน่วยต่างๆอ่ะแปลกๆอ่ะ วันนี้การมากี่โมงเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
การมากี่โมงวะ
อะไรพี่
มากี่โมง
อะไร
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กี้กี้นอนนอนค้างที่สอนอคืนนึง <laughs> กี้ไม่ได้มาอยู่แล้ว
<laughs> รถกิ้งเนี่ย
ใช่ปะ
<laughs>
พี่
วันนั้นในกิ้งล้มนี่แบบท่าสไปเดอร์แมนปะ ฟุบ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 แล้วก็ เคยดูเคยดูไอ้นี้ใช่ป่ะกับไอ้กัปตันอเมริกา Winter Soldier ที่ว่าฉากที่สไปเดอร์แมนออกมาแบบนั้นปะ แบบท่าแบบ ชึบ ยิงใหญ่
มันแบบว่ามันมันผมสุด เทรถไปทางขวาแล้วผมก็ผมก็แถแบบเอ็นทางขวาปุ๊บแล้วผมมันนอนนอนหงายหลังเลย
อ๋อแถแถแถ
แถแทบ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 
เพราะว่าเพราะตอนนั้นอะตอนนั้นในกระเป๋าผมมี
ร้องย่างหมา
ใช่
ตอนนั้นจุกวะ
แบบแบบ
อ๋อ อ๋อชนถังน้ำมันนะนะ
แบบกระแทก
ตอนนั้นวันนั้นมาเร็วปะ
ไม่เร็วประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบแล้วเบรกนะผมเบรกแล้วนะแบบเบรก
ถนนถนนกรุงเทพก็เห็นอยู่ไอ้เหี้ยลื่นชิบหาย
เบรกเจี๊ยกเลย
ผมผมเหยียบเหยียบเบรกตีนด้วย แล้วก็ยังถลายสัตว์
ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
เขาเรียกอะไรวะใช้เกียร์
ไม่ได้เกียร์ ไม่ได้เกียร์
อ๋อไม่ได้เชน
ตอนนั้นตกใจ
เชนมันจะลดเฉื่อย
โอ้ยแบบมันมันมันกระชั้นชิดเลยอ่ะมันแบบลงลงมากระชั้นชิดผมก็โหผมตบไม่ทันหรอกตึ้มแล้วผมแบบ
อืม
แล้วผมตบก็แบบ แต่ผมมาคนเดียวผมมา
ดีดี ดีไม่ฉลับแล้วแบบเราปลิวไปจากรถอ่ะ
ไม่
อันนั้นน่ากลัวกว่า
ว่า ลงน่ากลัวมาก
อืม แล้วใส่ถุงมืออะไรวะตอนนั้น ดีดีไม่เห็นโอ้โห ดี ดี มือค้ำนะเรียบร้อยเลยมึงเอ้ย
ผมนึกว่ามันทำแล้วผมไม่ ได้เอา
ที่หลังใส่ถุงมือด้วยครับแนะนำนะ
เออเอากระเป๋าผมได้แล้ว
แบบนี้เนี่ยแบบนิ้วหายง่ายๆเลยนะไม่มีถุงมืออ่ะ
กล้าเลยแบบ หายหลังเลยอ่ะ
อืม แนะนำให้ใส่นะแนะนำให้ใส่ถ้าเคยเคยเกิดเหตุขึ้นแล้วอ่ะ หมวกกันน็อกพังอ่ะ
ล็อกเป็นรอย
<laughs> คน
นานยัง นานยัง
ไม่นาน กันยาใช่ป่ะเออ มาเล่าให้พี่ฟังอย่าเลยที่ช่วงที่ผมหายไป
ก่อน มีไก่ทอด
ตอนนี้ก็ยังผลชันสูตรก็ยังไม่ออก
กีบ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  กีบกีบ
อืม แล้วเสียไปเท่าไหร่อะ อืม แล้วก็วงจรปิดก็ไม่เห็นภาพอะไรใช่ปะ มันเห็นแค่ตรงนั้นใช่ปะเห็นที่พี่เอาไว้เอาให้พี่ดูอะ
ใน เกงในสีแดงไอ้สัตว์คนเก่า
ไอ้เหี้ยคือแบบน่ามันน่าจะเห็นเยอะกว่านั้นอ่ะเพราะว่ากล้องมันน่าจะมีหลายตัวตรงนั้นนะ แสดงว่าใช้ไม่ได้เลยใช่ปะ
ท้าย
คือท่านั่งจริง
อืมอันนั้นมาแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึนไอ้เหี้ยนี่ขี่รถ
โอ้มันมันไม่เบรกเลยอ่ะ อืม
ผมหงายท้องแล้ว
อ๋อหัวฟาด
ปี
หัวฟาดมันรุนแรงไงแต่อันนั้นมันชนแรงเลยอะมัน เกือบเกือบคาที่อ่ะ
เอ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 นี่ตาย
ท่านั่งมันจะเท่หน่อย
ไม่เหลือ
โอ้
ไม่เหลือทั้งสองกรณี
ยี่ห้าคน โหด
<laughs> ดีดีไม่พูดว่าไอ้ฆาตกรนะเรียบร้อย <laughs> ร้องไห้เลย ต้องระวังอ่ะขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ แบบนี้แหละมอเตอร์ไซค์อะเขา เขาไม่ชนเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราอะสองอย่าง
น่าจะพักแล้วแหละเนี่ย <laughs> ขึ้นรถไม่ติดไอ้เหี้ย
อืม
จริงมันขึ้นสีขาวนะ โอเค bye bye